คำว่าช้างเป็นคำขึ้นต้น ประสมกับคำอื่นๆ มีดังนี้ ช้างงวง ช้างชนะงา ช้างชำนิ ช้างชูงวง ช้างต้น ช้างต่อ ช้างทำลายโลง ช้างน้อย ช้างน้ำ ช้างเนียม ช้างประสานงา ช้างผชด ช้างเผือก ช้างพลาย ช้างพัง ช้างยืนแท่น ช้างยืนโรง ช้างร้อง ช้างสะบัดหญ้า ช้างสาร ช้างสำคัญ ช้างสีดอ ช้างสีประหลาด ช้างใหญ่ ต้องเยอะแยะ แต่มีอยู่ช้างหนึ่ง เขาเรียกว่าช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวปิดไม่มิด อันนี้เป็นสำนวน มีความหมายว่า ความชั่วหรือความผิดร้ายแรงที่รู้กันไปทั่ว ถึงจะเอาทำอะไรมาปิดก็ไม่มิด เขาเลยเป็นสำนวนไทยว่าช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิด